สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม Dragon Mania Legends นะครับ เราจะมาพูดถึงเงินในเกมนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับ เงินในเกมนี้หนึ่งนะครับ ใช้ในการซื้อมังกร นี่ครับ ซื้อมังกร ซื้อได้เฉพาะแม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ต่อไปนะครับ ซื้อถ้ำซื้อถ้ำได้ ถ้ำเอาไว้เป็นที่อยู่ของมังกรนะครับ แล้วธาตุใครธาตุมันนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งก่อสร้าง ซื้อสิ่งก่อสร้างได้ สิ่งก่อสร้างนี่ก็จำเป็นมากครับ เป็นฟาร์ม เป็นวิหารต่างๆ จำเป็นมากนะครับของพวกนี้ ใครชอบของความสวยความงามก็ซื้อของตกแต่งได้นะครับต่อไปนะครับ เงินใช้ทำอะไรได้อีก อัปเกรดครับ อัปเกรดถ้ำนะครับ ถ้าเราอัพยิ่งอัปเกรดมากเท่าไหร่ เงินในถ้ำที่บรรจุได้ก็จะมากเท่านั้น เจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้าอัปเกรดขึ้นไปเลเวลหกใช้เงินเยอะนะครับ สองล้านหก ต่อไปนะครับ เงินใช้ทำอะไรได้อีก นี่ครับ ร้านค้าลึกลับ ซื้อเครื่องราง ซื้อในร้านค้าลึกลับก็ได้นะครับ เป็นไอเทมต่างๆ ซื้อไอเทมต่างๆก็ได้ ต่อไปนะครับ เพาะปลูกครับ เงินใช้ในการเพาะปลูกอาหาร เพื่อที่เราจะไปเลี้ยงมังกร มังกรเราจะได้เลเวลสูงขึ้นแล้วก็เก่งนะครับ เก่งขึ้นเรื่อยๆต่อไปนะครับ บุกเบิกครับ ใช้ในการบุกเบิก นี่ครับ เบิกเกาะนะครับ ใช้เงิน ยี่สิบห้า ล้านนะครับนี่ แล้วก็ใช้ในการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เคลียร์ เคลียร์สิ่งที่ไม่ต้องการออกไปจากเกาะได้นะครับ เงิน แล้วก็เออ ต่อไปนะครับ ลืมไป ใช้ในการปลดล็อกซากปรักผักพังนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นเรือนะครับ ปลดล็อก เราก็นำมังกรไปสำรวจ ก็จะได้ไอเทมมากมายออกมา สุ่มนะครับว่าจะได้อะไร ครับ สำหรับเงินในเกมนี้ก็เอาไว้ใช้เท่านี้แหละครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ